อ่านั่ง
เวลาเพื่อนให้สัมภาษณ์ถ้าระยะห่าง
ให้สัมภาษณ์
ตอนนี้ลุง
มากๆมันก็จะไม่ค่อยได้ยิน
เข้าบ้านไปแล้วเนาะ
บ้านแล้วค่ะ
ตรงไหนเข้าบ้านแล้วเนาะตรงนี้ก็คือนักข่าว
ไปแกงเขียด
แกงเขียดใส่
แกงเขียดรออยู่นะคะแกงเขียดรอลงกับบ้านนะ
หน่อไม้ส้ม อืมค่ะตอนนี้ก็นักข่าวก็ได้มาสัมภาษณ์
นะคะทำกับข้าวเสร็จเรียบร้อยค่ะลุงก็ไปกินข้าว
ลุงนะคะเมื่อกี้
เอ้า
อ่า
ไป
โอ้ยังติดไมค์อยู่
ยังติดไม้นะลุงพลติดไม้
ติดไมค์อยู่เนาะ อ่า
ค่ะ ติดไม้นะคะ
ลุงติดไมค์
ไม้ไปไหนลุงไปตรงนั้น
ตอนนี้ลุงก็เข้าบ้านไปแล้วนะเพราะลุงยังไม่ได้ทานข้าวเลยตั้งแต่เช้าค่ะ เอฟ ซี ลุงยังไม่ได้ทานข้าวเลย เพราะนั่งรอนั่งรอผู้สื่อข่าวมาเมื่อกี้เนี่ย นั่งคุยตั้งแต่เวลา เจ็ดโมงกว่าใช่ไหมลุงเริ่มเริ่มคุยนั่งคุยตั้งแต่เจ็ดโมงใช่ไหมจนถึงสิบ
อันนี้หนูก็ไม่ได้ดูนาฬิกานะคะ
อ๋อ อื
ก็เข้าไปดูในคลิปเราอ่ะมันกี่กี่กี่โมง
ม ครับไม่ไม่พูดอ๋อตั้งแต่เริ่มเวลา
ไลฟ์สด
อาจจะประมาณสองชั่วโมงกว่าๆสามชั่วโมง อืมค่ะเนี่ย ตอนนี้นะคะยูทูบเบอร์ก็อยู่หน้าบ้านลุงพลนะ ประมาณห้าสิบ
ถือว่าลุงพลป้าแตนได้
ห้าสิบหกสิบ
อนุญาตนะคะอนุญาตให้สื่อสัมภาษณ์นะคะแล้วก็นัดกันเวลากันเรียบร้อยนะคะ
อ่า
สิบโมงครึ่งวันนี้
ตอนนี้ ลุงพลก็ได้ให้สัมภาษณ์เรียบร้อยแล้วแล้วก็ ผู้สื่อข่าวก็ได้เดินทางกลับไปแล้วนะคะเนี่ย นะกำลัง ขับรถกลับไปแล้ว ค่ะ นะไหนล่ะรถเมื่อกี้เนี่ย ไปแล้วใช่ไหมนะ อ่า สาม <laughs> ทั้งหมดมากี่ช่องแน่มันมีช่องแปด คะ อ๋ออ๋ออ๋อเราเอาใช่ใช่สามสองช่องอ๋อโอเคถูกต้องมาทั่วทุกสารทิศเนาะเรา ใช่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  อ่าเรา ให้กำลังใจทุกๆคนค่ะ
อยากจะร้องเพลงกำลังใจนะฮะ
เพลงสู้ๆ เพลงสู้ๆ
ก็ผมร้อง
อืม ตอนนี้ก็เราก็ยืนให้กำลังใจลุงพลอยู่นะคะ ให้กำลังใจลุงพล ยังยังยัง นู่นไง
เอายังอยู่เหรอ
นั่นไง
เอาแล้วเขาไปไหนนะครับ
นี่ นายนาย
ครับผมสวัสดีครับเอา
นั่นไงกำลังจะขึ้นรถ
กำลังจะขึ้นรถ
จ้า ตอนนี้ นักข่าวกำลังจะขึ้นอ้าวจูงมือกันไปไหนนะ <laughs> เออหยอกเล่นนะ เออก็
กลับมาเมื่อไหร่คะ
ฮะ
กลับมาถึงกกอกเมื่อไหร่คะ
ใช่เหรอเนี่ย
จ้า
มาตั้งแต่เช้ามาเล่น
ไม่ใช่เออเออกกตูม
อ๋ออ๋อเนี่ยกกตูมอยู่ตรงนี้
อ๋อมาทางนี้เหรอ
จ้า
ของเพชรมา
สองกิโล
ของเพชรมาทางนี้
เหรอเอาเพชรมาทางนี้เนาะเอานี่เพชรเพชร เพชรน้องใหม่ น้องใหม่พร้อมๆแม่ครูซึ่งไม่เป็นอะไรเลยเหมือนกัน
ค่ะ เพชร Channel ค่ะช่องใหม่ฝากด้วยนะคะ
เพชร Channel ค่ะนั่น จ้า
มาฝึก
อันนี้ก็
มาฝึกเร็วที่นี่ค่ะเปิดช่องมาเก้าเดือน
ไม่รู้ใครฝาก ค่ะสำหรับคลิปนี้
สวัสดีค่ะนาย
ขอ คลิป คลิปนี้ขอกดไลค์กดติดตามให้แม่ครูด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
เพชร Channel